กลับมาช่วงนี้นี่คือแบบว่าอยากรู้เลยว่าคุณจะเอาอาหารการกินอะไรมานำเหนอพวกเรา
ก็ต้องเป็นอาหารที่ดีต่อใจดีต่อสุขภาพหน่อยสิ เมื่อกี้พูดเรื่องน้ำพริกไปแล้วใช่ป่ะ
นะ เบรก
เอ้ยมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งไหม
มันต้องมาคู่กับสิ่งนี้
อะไรอ่ะ
ปลาที
ปลาที
ปลาทีไม่ได้ต้องเป็นปลาทู
อ๋อมาแค่2ตัว
แต่งสองตัวพอเพราะเป็นคนกินเยอะเลยขอสามไง
อ๋อเหรอ
ปลาทรี
ได้เดี๋ยวพาไปดูหน่อยไปดูเบื้องหลังอาชีพพี่ก็เพิ่งเคยเห็นแต่เวลาเขาขายตามตลาดนัดใช่ไหมที่พ่อค้าแม่ค้าที่เอาแบบปลาทูมาวางขายอยู่ในเข่ง
อะไรคะ ใช่ อยู่ในเข่ง
เพิ่งจะรู้ว่าอ๋อที่มาที่ไปแบบนี้เองก็เป็นอาชีพที่แบบว่า รับปลาทูมาทำแบบนึ่งแล้วก็มาบรรจุขาย
รับมาเนี่ยเหรอ
รับมาอีกทีนึง
แล้วถามว่ารับต้นทางคือจากที่
บางทีก็เป็นแบบปลาทูที่แบบว่ามาจากต่างประเทศบ้างมาจากห้องเย็นที่เขาเอามาแบบเนี้ยก็จะเป็นมาเป็นกล่องๆแล้วเขาก็เอามาต้องมาผ่านกรรมวิธีในการทำการต้มการอะไรเงี้ยกว่าจะได้เหมือนกันนะ เพราะว่าปลาทูบ้านเราเนี่ยอย่างที่แม่กงแม่กลองเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่พอ
อ๋อ
ในพื้นที่หลายพื้นที่ที่เขาแบบที่เราเห็นขายตามตลาดนัดอ๋อเพิ่งรู้ว่าเขาก็เป็นปลาทูจากต่างประเทศเหมือนกัน
มาจากต่างประเทศ อ๋อบ้านเราไม่เพียงพอเลยต้องรับจากนอกเข้ามา
บ้านเราไม่พอแล้วก็เรื่องของกว่าจะได้ขั้นตอนกรรมวิธีในการทำเนี่ยพาไปดูกันหน่อยนี่พี่ก็เพิ่งรู้นะที่ปราจีนบุรีครับหมู่บ้านบ้านมาเผียงที่ปราจีนบุรีอย่างพี่คนเนี้ยพี่กบนี่เป็นแม่ค้าปลาทูนึ่งเจ้าแรกๆเจ้าเก่าแก่ของที่นี่นะ กว่าจะได้ปลาทูที่เราเห็นอยู่ในเข่งสวยๆอ่ะหน้างอคอหักอร่อยน่ากินน่ากินนะบิวมันต้องผ่านขั้นตอนนี้คือปลาทูที่เอามาใช้อย่างที่บอกวัตถุดิบที่ใช้เป็นปลานำเข้าจากต่างประเทศ ก็ซื้อมาจากห้องเย็นนี่แหละที่แบบเขาก็ขายตามพื้นที่ต่างๆตอนเอามานี่ตัวยังแข็งโป๊กเลยนะ
อ๋อแค่แข็งไงไม่งั้นเดี๋ยวเสีย
วิธีการก็ต้องไปแช่น้ำให้มันนิ่มลงซะก่อนแล้วก็นี่ เทคนิคในการควัก
เขาทำ
เครื่องในตับไตไส้พุงออกมาให้หมดเห็นไหมทำยากนะมันต้องใช้ช้อน ควักเข้าไปในปาก แล้วก็เนี่ยงัดออกมางัดออกมา
โอ้ออกมาหมดเลย
นี่งัดออกมาเห็นไหมตับไตไส้พุงออกมาให้หมดเพื่ออะไรเวลาที่เราไปนึ่งเวลาที่เราเอาไปทำเนี่ยมันจะได้ไม่ขม
จะได้มีแต่เนื้อ
มันจะได้อร่อยอะไรแบบนี้แล้วดีกว่าจะได้อุปกรณ์พี่ตอนแรกก็เฮ้ยมันมีเครื่องมือมันมีอะไรหรือเปล่าอ๋อเขาใช้แบบนี้นี่เองใช้ปลายช้อนเนี่ย
ช้อน ปลายช้อน
ขูดออกมา โอ้แต่กว่าจะได้ก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันนะว่ากว่าจะได้แล้วก็วันวันหนึ่งเนี่ยดูดิเขานั่ง ควักทรงควักไส้ออกมาเนี่ยดูดิ
โอ้ แล้วไส้ใช้ประโยชน์ต่อได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้อย่างตับปลาทูเอาไปกินได้นะ ไปทอดได้ไปผัดกินได้
อืม
หรือว่าอาจจะเอาไปให้พวกคนที่แบบไปเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างนี้ก็ได้ไหมเป็นเหยื่อปลาเหยื่ออย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วนี่พอเราเอาไส้ออกใช่ไหมเห็นไหม
เป็นเหยื่ออะไรอย่างนี้เนาะ
มันก็จะสามารถกดลงมาได้
กดหัวเหรอ
กดหัวลงมาได้เวลาอยู่ในเข่งมันก็สวยไงที่บอกหน้างอคอหักอ่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ทำบ่อยไหมล่ะหน้างอ เวลาไม่ได้ตามใจก็ชอบหน้างอ
ขี้งอน
<laughs> นี่คนหรือปลาทูเนี่ย
<laughs> เป็นได้ทั้งหมดที่คุณอยากให้เป็น
นี่ ขั้นตอนอย่างที่บอกเราต้องหัด งอหมายถึงว่าหักหัวเขาให้ดูให้ได้นะบิวเพราะว่าถ้าหักไม่ดีเนี่ยอย่างที่เห็นเมื่อกี้
เสียเลย
คอมันแตกคอมันขาด
แล้วคอเขาจะหลุดไปเลยนะไม่สวยเลยอ่ะ
ถูกใช่ พี่ก็ลองทำเสียงเขาตั้งหลายตัว
ว่าแล้วเฉียวนี่คือภาระเพื่อน
อันนี้ก็คือบรรจุลงเข่งเนี่ยก็มีเทคนิคเห็นไหมพอบรรจุเพราะถ้ามืออาชีพเห็นไหมมันจะลงพอดีจังหวะที่เรากึบลงมาเนี่ยหักคอมันจะกึบ
กึ๊บแล้ววางได้เป๊ะ
วางเป๊ะพอดีสวย มันจะบรรจุลงเข่งได้พอดีพอดีเลย
อ๋อหักกรึบ
นี
โอ้นั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
่
เนี่ย
พี่เขาบอกพอแล้วมั้งเจษฎา
พอละตัวเดียวพอ
<laughs> พังหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะ นี่เคล็ดลับอ๋อเพิ่งรู้ว่า
อ๋อเนี่ย
ทำไมมันถึงหน้างอคอหัก เวลาใส่เข่งมันจะได้น่ากินไง
อืม
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการเรียงใส่เข่ง
ค่ะ
แล้วก็เอาไปทำไงต่อรู้ไหมเอาไปล้างน้ำล้างพวกเศษผงที่ติดอยู่แล้วก็เอาไปนึ่ง
อืม
เคล็ดลับแต่ละที่เนี่ยเพิ่งจะรู้นะบิวอันนี้ยกไปนึ่ง
อ๋อยกไปทางอย่างนี้
ยกไปทั้งแบบนี้แล้วถามว่าแต่ละที่เนี่ยเขานึ่งแตกต่างกันไหมก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเลยเพราะว่า
อ๋อ
น้ำที่เขาต้มน้ำที่นึ่งเนี่ยเขาก็อาจจะมีใส่เกลือ ใส่อะไรปรุงรสเข้าไปหน่อย
อย่างเมื่อกี้คือน้ำที่เป็นเกลือเหรอพี่
อันนี้ เมื่อกี้ล้างก่อนล้างเศษผงออกก่อน นี่แล้วตอนมานึ่งเนี่ยก็ต้องจับเวลา ว่าจะนึ่งเท่าไหร่
โอ้ดูการจับเวลา
โบราณไหม
เออ เป็นนาฬิกาทรายอย่างเงี้ยเหรอ
ดูวินเทจดีนะนี่ก็ตั้งไว้แล้วแต่
วินเท จ
นี่ไงไปเรียงใส่ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็จะเรียงใส่เข่งแบบนี้สวยๆเคยเห็นใช่ไหมที่เวลาเขาขายอ่ะ
เคยเห็นเขาก็จะแยกไซส์เนาะ
ใช่
ใหญ่ก็มาอยู่รวมกันขนาดกลางก็มาอยู่รวมกันเล็กก็อยู่รวมกัน
เนี่ยอันนี้เนี่ย
แยกกัน
ไปต้มไปนึ่งแบบนี้ นี่จังหวะเนี้ย
อู้ตายแล้วน่ากิน
น่ากินเนาะ
บิวชอบกินปลาทูมาก
แล้วถามว่าแต่ละที่แตกต่างมันก็แล้วแต่เลยอยู่ที่ว่าน้ำที่เขาต้มเนี่ย ใส่อะไรไปบ้างอาจจะเป็นเกลืออะไรเทคนิคแล้วก็เพิ่งจะเคยเห็นว่า
อืม
เอามุ้งมากางให้ปลาทูด้วยนะบิว
จริงเหรอ
ไม่ได้กลัวยุงกัดนะครับการแมลงวัน
อ๋อเพื่อความสะอาดสุขอนามัยที่ด
เพื่อความสะอาดสุขอนามัยแล้วก็มาตั้งทิ้งไว้รอจนเย็นแล้วก็
ี
ตอนเช้ามืดเนี่ยก็เอาใส่รถกระบะแล้วก็ไปขายตามพื้นที่ตลาดนัดอะไรเงี้ยต่างๆ
ไปขาย อ๋อ
ถามว่าได้กำไรดีไหมก็หักลบค่าแรงต้นทุนแล้วเนี่ย พี่เขาบอกว่าก็เหลือกำไรอยู่นะหลักพัน 2,000 บาทอยู่นะแต่ละวันก็พอได้
อ๋อ อุ้ยตาย
ดีกว่าไปทำงานรับจ้างที่อื่นที่สำคัญคือได้กลับมาอยู่บ้าน
อืม
ใช่ไหมให้มีความสุขอยู่กับบ้าน
มีความสุขโอ้
ส่วนค่าแรงของพี่และทีมงานก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ขอแค่ปลาทู
เอออยากกิน
น้ำพริกกะปิแซ่บๆนะ
อืม
แล้วปลาทูมันๆน่ะ
แค่นั้นเลยจริงๆพี่เจตอร่อย
ใช่
แล้วปลาทูเขาตัวใหญ่ดูสดดูแบบเนาะทอดออกมาแล้วเนื้อแบบอุ้ย
แล้ว
เนื้อแน่น
นึกถึงตอนเด็กๆอ่ะ
ทำไมอ่ะตอนเด็ก
ต้องแย่งกับน้องกินตาปลาทู
ๆอ๋อคุณชอบกินตาใช่ไหม
ชอบกินตาปลาทูกับหางปลาทูเนี่ยอร่อยที่สุดเคยกินไหมเนี่ย
อร่อยเนาะ เออ เคยกินตาเคยกินกินแล้วมันจะมีความแบบกรุบกรุบเออ
กินแล้วเกรึบๆหน่อย
กรุบกรุบ
นี่แหละของดีเลย
ของดีอร่อย
อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเบื้องหลังอาชีพที่เอามาฝากคุณผู้ชมนั้นไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันเนาะ
ไม่ค่อยได้เห็นปกติก็เห็นก็คืออีกทีนึงก็คือวางขายตามตลาดแล้วอะตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็เลือกซื้อตามอะไรในเข่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ค่อยรู้ว่าที่มาอะไรยังไงแล้วก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อที่มาของปลาทูคือไม่ใช่แค่บ้านเราอย่างเดียวนำเข้ามาจากแบบต่างประเทศจากจีนอะไรอย่างเงี้ยก็มีไง
ใช่ แล้วกว่าจะได้เนาะ อ่ะใครเห็นพ่อค้าแม่ค้าปลาทูก็อุดหนุนได้นะครับอย่างเจ้าเนี้ยอยู่ที่มาบเหียงที่ปราจีนบุรีนะ
ค่ะ จ้า
อย่าต่อพี่เขาเลยนะกว่าจะได้
เนาะต้องมาควักทรงควักไส้ล้างทำความสะอาดอะไรอีกหลายสิ่งเนี่ยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ